โบ้ยแม่นอีหยังนี่ เลิศสะแมนแตนเลย ผักเต็มถาดเบิ่งเอา จักว่าผักอีหยังเป็นอีหยังแน่พุ่นน่ะมีฮอดขนมเส้น ขนมเส้นนี่เป็น2 กิโลพุ่นเด้นี่สิบอกให้ เบิ่งน้ำยา โบ้ยน้ำยาตีนไก่ ใส่ไข่ปลาเห็นบ่ ตีนไก่น้ำยาปลานิ่นไหมจ้า ปลานิ่นหนึ่งโตตำหมดเลยใส่ไข่ปลา แล้วก็มีตีนไก่พร้อมโอ้ยเลยสแมนแต่เลยอีสาน food อีสาน noodle food Come on come and join me everyone มากินนำกันบัดที่นี่พี่น้อง ใจพี่น้อง มาดิจ้ะพี่น้องสุขุมสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. Noodle noodle อีสาน food noodle หิมะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันมาที่นี่เลิศสเมนแตนเลยโบ้พุ่นน่ะ ขนมเส้นไหม โบ้ใส่หนึ่งยุบ ใส่สองยุบโบ้ ใส่สามยุบเลยเนาะโบ้เลิศสเมนแตนเลย โบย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 พุ่นน่ะ ขนมเส้น2 กิโลพุ่นน่ะนี่พุ่นน่ะใช่อะเลิศสเมนแตนเลยเอาไปสั่นล่ะขนมเส้นเนี่ยชมพู่อ่ะมันมีหมองไว้ได้บัดที่นี่บ่ มันสิตกไว้นี่ก่อนไว้นี่นะนี่นี่ไว้ข้างล่างนี่เนาะมันสิตก มันสิเลี่ยนตกบ่ เลือดเสมันแตนเลยโบ้ยเอาอย่างใส่บัดที่นี่ เอาน้ำยาใส่เอาน้ำยาใส่ก่อนเนาะเอาน้ำยาใส่ก่อน เดี๋ยวขอเวลาน้ำยาใส่แป๊บนึงเนาะเลือดเสมันแตนเลย โบ้ยหิมะกินน้ำก่อนบ่น้ำยาเนี่ยเลือดเสมันแตนผุนละข้างกำลังตีเลยบ่โว้ยโว้ยไข่ปลาไข่ปลาเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งไข่ปลา พุ่นน่ะไข่ปลา โอ้ย เลือดสมันแตนเลย คิดฮอดน้องแตงไข่เด้ <laughs> น้องไทยมากมากเด้อันขนมเส้นไข่ปลานี่สิบอกให้พุ่นน่ะบ่มีแต่ไข่ปลา มันเข้มข้นคักไหมจ้าโอ้ฮ้อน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 ความใส่ของจ้าน้อมันฮ้อน โอ้อยากเพิ่มความเด้อ อยากเพิ่มความอยากเพิ่มความ ตีนไก่น้ำเห็นบ่มาเด้อผู้ใดอยากปากแตกอ่ะ มาเด้อมาเด้ออย่าปากแตกมาเลยเนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ลอยจริงลอยจริงลอยจริงหูโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อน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 วางก่อนมันฮ้อนสันเดเดียวนี่เห็นบ่ บ่เลยสิมันจังเลยพุ่นน่ะ ผ้าก็บ่มีมาห้องตัวนี้ ผ้าบ่มีมาห้องโต๊ะเลย เบิ่งโต๊ะข่อยมันสิฮ้อนเด้บัดที่นี่ ฮ้อนก็ฮ้อนไปไม่ซักได้นั่นน่ะโต๊ะข่อยอ่ะ บ่ โบ้ย พุ่นน่ะ โอ้เลือดสมันเต็มเลย พอก่อนพอก่อน แฟนคลับน้ำลายเหนียหยดหยดน้ำเลยเลยสมัยแต่เลย หิมาบาทีนี้เอาหยังใส่ก่อนมีผักขาผักละพร้อมผักขา แล้วก็มีหลายผักโพดผักเพคาเห็นไหมผักขาไหม ผักขาผักแขนมีอัน สุยย่างสุแนวโบ้ยผักใส่ คุณน่ะเห็นบ่ นี่ คนเดี๋ยวบัดทีนี้ คนก่อนคนก่อน มองเห็นบ่ โอ้ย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  อันนี้ค่อยห้อนโต๊ะค่อยห้อนก็เป็นห้องโต๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปผ่ามาห้องโต๊ะก่อนแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วบ่ ห้องหัวได้เห็นบ่มันได้สูงไงเห็นบ่ อันแบบว่ามันเป็นไม้ซักไม่จ้ามันโดนความร้อนไม่ย่านแบบว่าย่านมันเป็นห้อยไหมจ้า เห็นบ่ต้องทนุถนอมตัวเนาะของเจ้าของบ่โอ้เลือดสมินกันเลย ว้าว หิมาพี่น้องมากินน้ำกันมาที่นี่ มามามาโซยกันโซยกันมาชิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซยออกมาโซยขนมเส้นกับยายชมภู เชียบโชคดีจากพี่น้องสุขุสุขคนวันนี้กินน้ำบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ เปิดบริสุทธิ์น้ำเบาเลยใช่ไหมแต่เลย เปิดบริสุทธิ์น้ำนะคะ ผ่าผัดบาก่อน จะที่แบบว่าได้เช็ดปากง่ายไงเห็นปะ เลือดปะ <laughs> สิไปทงสิไปทงนี่ <laughs> ซิมก่อนซิมก่อน โอ้เลิศคุณไข่ปลา ไข่ปลามาเฟียไข่ปลามาเฟีย <laughs> เลยใช่ไหมแต่เลย <laughs> ปลามาเฟีย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม โอ้ย <laughs> มึงน้ำมันย่อยเห็นปะคอยปาดขวดมันไงเห็นปะ น้ำย่อยหยดๆเลยเห็นปะ เอาไปใหญ่มันลวก แต่มันลวกบ่แซ่บเลย ว่าอะไรอย่างกินมันกินกัน เผ็ด ใส่บักพริกจังเลยบุ้งบ่ได้นับกำใส่มันสามกำกำใส่กำใส่ไหม มันสีพริกในหม้อปะแดงจึ้งครึ่งอ่ะ แดงที่ปากเลยเห็นปะ เลยสมัยกันนะ แบบ ผักเผ็ดค่ะ แก่ค่ะ ข่อยว่าข่อยเฒ่าแล้วผักเฒ่าก็ข่อยเออ เลยสมัยกันนะ จะบ่ปากมือจะบ่น้ำเนี่ย กินแบบเฒ่าๆน่ะมันเฒ่า ผักมันเฒ่า ว่ามันเฒ่าแต่คนเนี่ยผักกะเฒ่าพี่น้องเอ้ย คนนี้ เฒ่าคัก ขายแพงพอได้นั่นน่ะ แพงคักบ่ขายอยู่ มันขายทีเดียวสิรวยโลดนะ ผักเฒ่าๆผักแก่ๆเนี่ย มันหายากเนี่ย นี่เลยเด้ มันหายากไหม จากที่ต้นก็จะมาปลูกเนี่ย นี่มันก็เฒ่าแก่ๆนี่เขาจะกินบ่อยู่เมืองไทยนี่บ่กินได้นี่ มาอยู่ต่างประเทศกินหมดต่างสากกระเบียงเนี้ยลบมาเฒ่าๆแก่ๆก็กินบ่พุ่นน่ะ แซ่บคือเก่า ยำแบบยำหยาบน่ะมันแซ่บมันบ่ ของมักเนาะ ยิ่งแก่ยิ่งมัน มีอันนี้พร้อม ผักแคลเรีย ผักแคลเรีย อ่ะ หา ผ่าว่าผ่าพัดนะ ไปเศร้าหาข้างล่างไว้ไว้ มาคือลืม อันนี้ก็ยาว บ่ จะยาวไปถึงไหน แบบ อยากมีข้าวเหนียวมาคุยเด้เนาะ พวกเจ้าเคยกินบ่ ข้าวเหนียวกับขนมเส้นอ่ะ คุยโอ้ย แล้วแฟนมันเข้ากันไหมพวกเราต้องไข่ปลา บ่เบ้อเลือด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 ไข่ปลาไข่ปลา ฮ่าฮ้อน ฮ่า ฮ่า ฮ้อน ลวกลิ้นงามๆมัน so hot burn my tongue Fish egg เลิศจะแม่นจังเลย It's awesome very delicious. หาอยู่ใส่พุ่ง